ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้โซดาจะมารีวิวขนมอร่อยๆจากญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวอันที่ยังไม่เคยรีวิว เริ่มต้นด้วยเลยนี่คือคิดแคทนะคะ อันนี้คือคิดแคทชาเขียวลาเต้นะคะ มันก็จะมี 2อันปนกันอย่างนี้ อันนี้โอ๊ยแอบละลาย นี่ก็จะมีทั้ง คิด2อย่างปนกัน อันนี้ก็อร่อยค่ะ มันจะมีความขมของ ช็อกโกแลตนิดนึง ชาเขียวลาเต้ ต่อมา อันนี้ดีกว่า อันนี้คือช็อกโกบีนะคะ เป็นขนมของชินจังนั่นเอง อันนี้จะมีหลายรสมากๆเลย มีทั้งแบบนมกล้วย มีรสสตรอเบอรี่ แต่ว่าวันนี้โซดากินรส ช็อกโกแลตนะคะ นี่จะเป็นรูปดาวอย่างนี้ ย่างชินจังกินด้วย อร่อยค่ะ อารมณ์ไหมคะกับคาราเมลความที่จะชอบ ต่อมา อันนี้นะคะ เป็นโอริโอ soft cookie จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลย อันนี้ นี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนนิ่มๆหน่อย ไม่เหมือนนะของบ้านเรา อร่อยเลยค่ะ มันจะเป็นอมนุ่มๆ อุ้ยอารมณ์นุ่มๆเลย อร่อยคนละแบบกับ โอริโอบ้านเรา ต่อมา อันนี้ดีกว่านี่ อันนี้เป็นคุกกี้ของโตเกียวบานาน่า มันอยู่ในเครือโตเกียวบานาน่าค่ะ มันจะมาในห่อแบบนี้ นี้เราก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มีรส ช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้แบบมันจะมีกลิ่นกล้วยนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินรสนี้ให้ดูนะ อร่อยทั้งสองเลยค่ะ มันจะมีกลิ่นกล้วยหน่อยๆ ลองชิมดูนี่ มันจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลย อร่อย มันจะหอมกล้วยนิดๆ อร่อย ต่อมา นี่เลย อันนี้คือ ช็อกโกแลตสดนะคะ ของร้อย มีทั้ง3รสเลย เดี๋ยวจะเริ่มชิมที่รสช็อกโกแลตก่อนเลย จะเป็นแบบนี้ นี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะกินนะชิมแต่ละอัน นี่ นุ่ม เป็นช็อกโกแลตสดอะค่ะ จะมีความขมนิดนึง แล้วก็ ชิมอีกรสหนึ่งก็คือเอารสชาเขียวดีกว่า นี่ อันนี้ นี่ค่ะ ที่ตักไปไหนอ่ะ ไม่หายเอามือแล้วกัน นี่ อร่อยค่ะหอมหอมชาเขียวอร่อยหมดเลย ต่อมา มีอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ มันจะมีน้องคนหนึ่งในเพจโซดา เขาเข้ามาในข้อความแล้วก็บอกว่าเห็นขนมที่พี่โซดากินที่พี่โซดาโซเชียล คาราเมล corn อยู่ที่ไดโซะ60 บาทบอกโซดา ซึ่งแบบโซดาขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะว่าโซดาสั่งที่ญี่ปุ่นมาห่อหนึ่งประมาณ130 140 บาทประมาณนี้ และน้องบอกว่าเรา60 บาท ที่ไดโซะพระราม 3โซดาไปเหมามาทั้งร้านเลยโหยดีใจมากเลยถูกมากๆเลยดีนะโซดาไม่สั่งจากญี่ปุ่น สั่งไปแล้วแต่cancel ทัน โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาบอก แล้วก็ต่อมานี่จะเป็นของร้อยเหมือนกันค่ะ ขนมของร้อยนี่จะอร่อยเยอะมากๆเลย อันนี้จะเป็นห่อแบบนี้ อุ้ย อันนี้ไม่ได้แกะเลย อันนี้อร่อยมาก ขอบอก โปรดโปรดเลย นี่จะเป็นอย่างนี้ แกะเลย มันแกะยาก นี่ อุ้ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้อร่อยมากๆ ขอบอก นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะแพ็คมา3อัน แล้วก็ลองมาชิม1อันให้ดู นี่ อันนี้หอมอร่อยมากค่ะ ขอบอก อันนี้รสจริงๆเราชอบกินมากอันนี้ นี่ โอเค มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้มากับขนมญี่ปุ่น หลายอย่างเหมือนกันนะคะ ไว้เดี๋ยวว่ามีขนมอันไหนที่ยังไม่โซเชียลเดี๋ยวจะมาโซเชียลให้ดูใหม่นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย